หลังจากที่ part ที่หนึ่งนะครับเป็นการนำเสนอในส่วนของ Ghost Talk Complex กันไปแล้วเรามาต่อกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับเพลง Collab sg หรือ Sexy Girl กันต่อจะสนุกขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับและคลิปนี้สนับสนุนโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมัยดีไซน์รับทำบ้านน็อกดาวน์รีสอร์ทต่อเติมบ้านและหลังคาพร้อมบริการติดตั้งกันสาดโรงจอดรถโครงเหล็กประตูโครงเหล็กหรือสแตนเลสผสมไม้ด้วยทีมงานคุณภาพสนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่โทรหรือ add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 แปด สาม ห้า สอง หรือ Facebook กาลาดลูฟกันสาด และข่าวต่อมาก็คือข่าวความคืบหน้าของงาน collab ครับที่ตอนนี้ไม่ต้องเดาไม่ต้องลุ้นแล้วมันคืองาน collab เดี่ยวของลิซ่าแต่ถ้าที่ตามวงมาครับถ้าผมเดาไม่ผิดตั้งแต่ชาติที่แล้วแบ็คพิงจะ collab กับศิลปินทุกคนเจนนี่กับโรเซ่ไปอเมริกาทำเพลงแล้วตามที่ YG บอกซึ่งเหตุผลที่ YG ออกมาบอกนะครับซึ่งปกติแล้วเรื่องพวกนี้ YG จะไม่ค่อยพูดเก็บความลับเก่งไอ้ที่ต้องพูดเนี่ยก็เพราะว่าบ้านแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยทุกบ้านเลยว่าทำไมถึงส่งเจนนี่กับโรเซ่ไปสองคนและทำไมลิซ่าไม่ได้ไปด้วยส่วนจีซูนั้นติดถ่ายซีรีส์ตอนนั้นต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าลิซ่าตอนนั้นได้เป็นคณะกรรมการตัดสินของงานแอนแดมซึ่งมันคืองานที่ลิซ่านั้นอยากจะไปมากๆแล้วปรากฏว่าไม่ได้ไปจนเกิดการเรียกร้องขึ้นจนสุดท้ายแล้ว YG ต้องออกมาบอกเพราะว่าหุ้นก็ร่วงอะไรก็ไปหมดแล้วตอนนี้ดราม่าก็เลยยุติลงส่วนจีซูนเท่าที่ตามๆนะครับเธออาจจะได้ collab กับศิลปินในเกาหลีดังๆนี่แหละไม่แน่ก็อาจจะได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ก็ได้
보고 싶다. 한 번만 봤으면 좋겠어.
และสำหรับแม่โมโดบานของเราก็ได้ collab ทั้งทีก็มาทั้งสี่คนดังของฝั่งละตินอเมริกาเลยที่มีความผสมฮิปฮอปความแรปความเซ็กซี่แล้วก็ความมีตัวตนผสมกันอย่างลงตัวจริงๆโครงการนี้นะครับเราได้ยินกันมาพักหนึ่งแล้วเกือบสองปีเลยก็ว่าได้เกือบสองปีแล้วนะครับตั้งแต่ลิซ่าเจอ dj snake ผมเดาว่าน่าจะเจอกันตั้งแต่งาน private ของ Paradise City ที่ Blackpink เป็นพรีเซนเตอร์ให้และต่อมานะครับ dj snake ก็กดติดตามลิซ่าเพียงคนเดียวตอนนั้นนะ Twitter แตก ไอ จี แตกดีเจงูแตกเรียบร้อยร้องเรียนกันสุดฤทธิ์ถึงความเท่าเทียมกันของแฟนคลับว่าทำไมล่ะเออกดติดตามเป็นคนเดียวอีกสามคนล่ะจะเอาไปทิมไว้ใส่เพราะไง <laughs> จนสุดท้ายนะครับดีเจงูก็ออกมาตอบกลับอันนี้ไปหาคลิปดูเต็มๆได้ผมเคยทำไปแล้วไม่ขอพูดซ้ำแล้วกันเพราะมันยาวมากจริงๆครับทีนี้ dj snake นะครับก็ดูเหมือนว่าจะทุ่มทุนทุ่มเทแล้วก็ลงทุนทั้งแรงกายและแรงใจเพราะว่าเขาก็เป็น เอฟ ซี ลิซ่าโนหนึ่งทางฝั่งฝั่งอเมริกาอยู่แล้วไม่ว่าจะโพสต์เอ่ยไลค์เอ่ยเมนเอ่ยมาหมดสำหรับ dj snake และต่อมาเขาก็เป็นคนปล่อยข่าวเองว่าจะได้ร่วมงาน collab กับลิซ่าตอนที่บอกข่าวนี้ใหม่ๆนะครับตอนนั้นนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามนะครับตอนนั้นก็ดราม่าอีกดราม่าว่าเออหาว่าพาลิซ่าไปดังคนเดียวเป็นอย่างบ่พาไปตุยป๊อดขักขนาด <laughs> และทีนี้พอค่ายออกมาบอกว่าเจนนี่กับโรเซ่ไปทำเพลงคนที่เคยว่าไว้เนี่ยก็ตายห่าไปกับสายลมไปแล้วจ้ะ <laughs> จริงๆผมว่า dj snake ก็เหมือนจะคิดได้ด้วยนะครับว่าถ้าปล่อยปุ้งเดียวในวันปักเพลงและปัก teaser ว่ามีลิซ่าเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ collab นี้ด้วยลิซ่าอาจจะโดนดราม่าหนักแล้วก็เละแน่ๆยังไงก็เละผมคิดว่าเละขนาดแค่ฟอร์ลิซ่าคนเดียวทวิตกับ ไอ จี ก็แตกแตนขั้นสุดและนี่ไปถึงลิซ่าผู้ได้ชื่อว่าเกิดมาพร้อมกับแอนตี้ยังไงก็ไม่รอดแต่ตอนนี้พอบอกว่าลิซ่า collab ระดับความหัวร้อนมันลดลงไปมากถามว่ามีไหมก็มีแต่ว่าน้อยฉะนั้นเราจะไม่เอาข้อความพวกนี้มาพูดนะครับเพราะถือว่าเป็นกลุ่มเล็กๆที่ไม่มีค่า อะไรเลยนะฮะ แล้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรในเพลง Sexy Girl ในครั้งนี้ไหมครับ เพลงนี้ร้อง สาม คน โปรดิวเซอร์ หนึ่ง คน รวมเป็น สี่ แต่ทำไมมีท่อนของลิซ่าหลุดออกมาก่อนปล่อยเพียงคนเดียว และของคนอื่นที่เป็นท่อนอื่นก็ไม่เคยหลุด มีของลิซ่าหลุดออกมา และเป็นแบบว่าค่อยๆหลุดออกมาเป็นระยะระยะราวกับเลี้ยงกระแสไว้ เอาละฮะถ้าพูดถึงในเรื่องเพลงที่หลุดออกมาก่อนปล่อย Blackpink ก็เคยมีเพลงหลุดออกมาก่อนปล่อยหลายเพลงอยู่เลยทีเดียว อย่างเพลง Ready for Love เลย หลุดมาทั้งเพลง และในปัจจุบันเพลงนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยแบบเป็นทางการ นอกจากนี้แล้วนะครับเพลงโปรโมทอื่นก็เคยหลุดออกมาก่อนที่จะปล่อย ความน่าสงสัยก็คือเพลงที่หลุดออกมาก่อนหน้านั้น มันต่างกับที่ของลิซ่าหลุดออกมา ถ้ามองในมุมมองของผมเอง เพลงนี้นะครับเพลง collab ครั้งนี้นะครับเหมือนทำกันมานานแล้ว แต่ว่ามันไม่มีจังหวะที่จะได้ปล่อยสักที มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรคระบาดในตอนนี้ ฉะนั้นเรื่องนี้อ้างไม่ได้ เพราะอย่างเพลง Ice Cream ก็เป็นการถ่ายทำคนละทวีป แล้วก็อัดเสียงกันคนละทวีป แล้วมาตัดต่อมา mix กันแบบเนียนๆ ฉะนั้นเรื่องโรคระบาดไม่น่าเกี่ยว ทางเดียวที่จะทำให้เพลงนั้นถูกปล่อยได้เร็วที่สุดก็คือการเล่นกับกระแส เพื่อให้คนดูนั้นอยากดูอยากชมอยากฟัง อย่าลืมว่าเพลงนี้ collab สี่คน คิวถ่ายทำคิวทำเพลงไม่ได้หาง่ายๆ และเพลงนี้ไม่ได้เหมือนกับตอนที่ทำกับเซเลน่าโกเมสหรือว่าเลดี้กากาฉะนั้นข่าวจาก Official ก็ไม่มีแล้ว หนึ่ง มีความปล่อยเพลงเอง ปล่อยเสียงเอง แล้ว สอง มีการแจ้งความคืบหน้าในขั้นตอนของการทำเพลงแล้ว สาม ปักวันเอง แจ้งให้แฟนคลับทราบเองแล้ว สี่ ฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความสงสัยที่ผมนั้นอยากจะจดเอาไว้เลย เพราะว่ายังไงผมว่าสักวันหนึ่งความกระจ่างจะถูกเปิดเผยออกมาในบทสัมภาษณ์ใดสัมภาษณ์หนึ่งอย่างแน่นอน Sexy Girl ซึ่งน่าจะเป็นชื่อเพลง collab ในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าใต้คลิป teaser ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าชื่อเพลง Sexy Girl ส่วนใน TikTok น่าจะใช้ชื่อว่า เอส จี แทน Sexy Girl ครับ เพราะว่า TikTok นั้นเขาไม่ให้ใช้คำว่า Sexy Girl ใน TikTok ซึ่ง TikTok ไม่อนุญาต จริงๆ คำนี้มันมีความหมายที่ล่อแหลมในศัพท์อยู่พอสมควร ก็น่าจะพอเข้าใจได้ว่าทำไมถึงห้ามคำนี้ ซึ่งการเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้นะครับผมคิดว่าเพลงนี้น่าจะเข้าทำ challenge ใน TikTok เพื่อให้เป็นไวรัลอย่างแน่นอน เพราะอย่าลืมนะครับว่าเพลงที่ดังๆ กระแสมาแรงๆ กวาดกลุ่มคนได้ทุกกลุ่ม TikTok คือที่ของตรงนั้น แรงส่งของแพลตฟอร์มนั้นสูงมาก ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเพลงกระทันหันทั้งที่ เอ็ม วี นั้นถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดต่อเรียบร้อยแล้วพร้อมปล่อย เอส จี นั้นคือชื่อเพลงที่ใช้ในการโปรโมทแต่ในส่วนของระบบในงานลิขสิทธิ์ระบบเสียงในนาม ยู เอ็ม จี ก็ยังคงเป็น Sexy Girl อยู่ ฉะนั้นเปลี่ยนชื่อไม่ได้เปลี่ยนความแซ่บอย่างแน่นอน เพราะชุดที่ปล่อยออกมาใน Pre-Save ล่าสุดแซ่บมากจริงๆ และตอนนี้นะครับมีการโปรโมทในอเมริกาแล้วครับ ที่ Resort World ในลาสเวกัสจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ดูยิ่งใหญ่สมมงมากจริงๆครับ เป็นการโปรโมทที่ทุ่มทุนสร้างมากๆของ Interscope ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ dj Snake Lisa และก็ Blackpink ครับ และใน Resort World นี่เองครับ เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ในการถ่ายทำ เอ็ม วี Teaser เพลง เอส จี ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ ก็เรียกว่ายิ่งใหญ่ในเมืองใหญ่ของโลกอย่างเวกัสสหรัฐอเมริกา จริงๆ นี่ถ้าเป็นเกาหลีนะครับเธอจะได้โปรโมทในช่องบน YouTube เป็นที่แรกด้วยระบบ Green Screen ที่คุยว่าเสมือนจริง ขี้เดียดเด้ตักเอาตวงเอา นี่แน่ <laughs> ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับ dj snake Lisa เนี่ยนะครับและ Blackpink อยู่ในค่าย Interscope ของอเมริกา ซึ่งเป็นค่ายลูกของ Universal Music Group และในลาสเวกัส dj snake จะจัดคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานี้เป็นต้นไปยิงยาวไปถึงเดือนพฤศจิกายนเลย ซึ่งที่นี่นะครับอาจจะเป็นที่แรกที่เปิดตัวเพลงใหม่เพลงนี้ก็เป็นได้ครับ ส่วนข่าวลืออื่นๆว่าลิซ่านั้นจะขึ้นรายการเพลงในเกาหลี ผมไม่ขอฟันธงละกันถ้าขึ้นในเวทีฝั่งเกาหลีจะเป็นในรูปแบบใด เพราะว่า K-pop นั้นแยกตัวออกจากตลาดโลกอย่างชัดเจน แต่ถ้าได้ขึ้นไปบน stage ในรายการเพลงเกาหลีก็มีดราม่าอย่างแน่นอน ผมค่อนข้างมั่นใจ และอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า YG คงไม่ลงทุนทำแบบนั้นแน่ๆ เพราะว่าต้องใช้ตังค์ที่ผ่านมาทั้ง Sour Candy ที่ featuring กับ Lady Gaga Ice Cream ที่ featuring กับ Ariana รวมไปถึง Bet You Wanna ที่ featuring กับ Cardi B หรือ Dua Lipa ในเพลง Kiss Makeup ก็ไม่เคยโปรโมท ฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าฝั่งเกาหลีจะมี stage ให้ลิซ่าได้ฟาดเพลงนี้ให้เลิกคิดไปได้เลย อย่าลืมนะครับว่าเขาแบ่งตลาดในการทำเพลงกันอย่างชัดเจน ถ้าจะหวังว่าจะมี stage ร่วมกันให้ไปหวังจากงานทางฝั่งอเมริกาแทน เพราะว่าเพลงนี้ozunaและก็ dj snake เขาปล่อย Damage และขิงใน collab ครั้งนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งสองคนนี้หวังมากๆกับยอดเพลงและก็ยอดวิวในเพลงเพลงนี้ ถ้าไม่หวังเขาคงไม่เปลี่ยนชื่อเพลง Sexy Girl เป็น เอส จี ozuna เนี่ยครับถึงขนาดติดธงชาติของแต่ละคนในโพสต์โปรโมทเลย ซึ่งของลิซ่านั้นจะเป็นธงชาติเกาหลีและธงชาติไทยเพราะเธอคือคนไทย แต่เป็นนักร้องเคป๊อปนี่ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติและก็ใส่ใจลิซ่าเอามากๆ เรียกว่าเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบสี่ คนที่ozunaนั้นกดติดตามก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับเมนบ็อก เอส จี เป็นชื่อที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ แต่ใน เอ็ม วี Teaser รถนำขบวนเป็นทะเบียน Sexy Girl ฉะนั้นนี่น่าจะเป็นชื่อเพลงสำหรับ collab แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ozuna เองก็พูดในไลฟ์ใน Instagram ว่า Sexy Girl คือชื่อเพลง และจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ย้ำนะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ และ dj snake เองก็ปักธงชัยแล้วว่า ยี่สิบสอง นี้ปล่อยเพลงอย่างแน่นอน ส่วนในวันที่ ยี่สิบแปด ที่ozunaพูดถึง อันนี้ไม่มีใครทราบว่าจะเป็นอะไร อาจจะเป็นการแสดง performance อะไรหรือเปล่า ต้องไปรอดูที่ตารางที่เป็นทางการอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆดนตรีมาแบบลาตินอเมริกาตามสไตล์ dj snake เชื่อเถอะครับว่ากระแสมาแรงมาก ไม่ว่าจะมาจากฟากฝั่งของแฟนคลับ หรือว่าฟากฝั่งของแอนตี้ที่จ้องจับผิดอยู่ ยังไงก็แรงผมบอกเลยในเรื่องแอนตี้หยิกได้หยิกพวกนี้หยิกตลอด อารมณ์แบบว่าแบ็คพิงรักกันหวานชื่น แต่แฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยตีกันแทบตาย ชีวิตเธอฉันจะกดเอาไว้ให้ได้ตลอด ห้ามได้ดีกว่า เดี๋ยวอกแตกตายหาขัวมึง เอส จี คือชื่อเพลง ฉะนั้นคนที่เป็นตัวแทนความ Sexy Girls ก็คือเมแกน แล้วก็ลิซ่า ลิซ่าเนี่ย Sexy Girls แน่ๆ แต่อยากรู้ว่าเธอจะไปสุดขนาดไหน เพราะว่าลิซ่านั้นตัดผมสั้นลง อันนี้ลุ้นแล้วหนึ่ง ส่วนเมแกนคือเจ้าแม่สระบึมที่มองทางไหนก็ sexy naughty bitch me oh yeah <laughs> ฉะนั้นเซ็กซี่แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมแน่นอน
Lalisa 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 하늘 위 당당해. Lalisa Lalisa Lalisa.
저들은 날 원해.
ในตัวเพลงนะครับ Sexy Girl นะครับหากใครฟังครั้งแรกแล้วยังไม่ถึงบางอ้อ ลองไปหาคลิปเก่าๆของผมดู ผมเคยบอกว่ามีข้อมูลหลุดออกมาจากข่าววงในว่าเพลง Sexy Girl นั้นจะมีทำนองดนตรีเหมือนกับ Loco ของ dj Snake ซึ่งมันมีความแซมบรามีความลาตินความอเมริกา ดีดีจริง โยกตามได้เลยเพลงนี้
Tú me tienes loco, loco contigo.
และขออนุญาตย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นก่อนนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ dj snake น่ะต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาครัวครัวรสปิ้ง <laughs> ตอนนี้นะครับก็ไม่ต้องแกงแล้วไม่ได้แกงแล้วแต่เตรียมตักพร้อมเสิร์ฟแล้วเรียบร้อยครับ S O L M คือรหัสที่ดีเจงูนั้นใช้มา ต่อมาแฟนๆก็ไปไล่รายชื่อมาว่าเอ๊ะเป็นใครกันบ้างนะที่ได้ collab กันจะได้ข้อมูลจริงที่หลุดออกมาว่าคนที่ได้ collab กับลิซ่านั้น S ก็หมายถึง dj snake O ก็หมายถึง ozuna L ก็หมายถึงลิซ่า M ก็หมายถึงเมแกน โดยทั้ง สี่ คนเนี่ยนะครับระดับโลกทุกคน แต่ละคนก็ดังอยู่แล้ว โดยเฉพาะโอโซนาช่วงนี้เพิ่งได้รับรางวัลลาตินแกรมมี่ สองพันยี่สิบเอ็ด มาแบบสดๆ และเขาก็เป็นคนที่ทำเพลงกับ dj snake บ่อย และก็ดังทุกเพลง ส่วนลิซ่าก็นักทำลายสถิติตัวยง เพลงนี้นะครับโปรดิวเซอร์โดยดีเจงูจะพ่อรางวัลอยู่แล้ว ร่วมแรปแล้วก็เขย่าสะโพกโดยเมแกนเรียกว่าการไปฝรั่งเศสของลิซ่าในครั้งนี้ ความคืบหน้าเพลง collab จะไปแบบรวดเร็วราวกับว่านี่เป็นการรอคอยที่ยาวนานที่สุดของการร่วมงานกันจนสุดท้ายแล้วนะครับทุกอย่างก็สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังที่ dj snake แจ้งมาให้ทราบโปรดอย่าลืมนะครับว่า collab ครั้งนี้มีเสียงล่ำลือกันมาเป็นปีๆแล้วกระเป๋าแปดใบที่ลิซ่าขนไปเป็นเครื่องสำอางสามวิกสองกล้องหนึ่งส่วนที่เหลือไปหาเอาข้างหน้าก็ได้ข้อสรุปว่าลิซ่าไปทำงานเป็นหลักและเที่ยวเป็นรอง โดยมีคุณแม่ประกบและดูแลแทนเพื่อนๆในวงแบ็คพิงค์อารมณ์ประมาณว่านอกประเทศคุณแม่ไป แต่ถ้าในเกาหลีก็จะเป็นเพื่อนๆในวงสลับสับเปลี่ยนกันมาเฝ้าราวกับว่าเป็นลูกสาวประธานาธิบดี
랄리사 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 하늘 위 당당해. 랄리사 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 저들은 날 원해.
ใน teaser ที่ทาง dj snake ปล่อยออกมา เป็นการเปิด teaser ที่น่าจะแพงมากจริงๆครับ รถยนต์แค่ ห้า คันที่เข้าฉากก็ปาไป สองร้อย ล้านบาทแล้ว dj snake เดินมาจากโรงแรม เปิดมาเป็นรถนำขบวนเป็น Rolls-Royce Phantom ห้าสิบสาม ล้านบาท รถคันนี้สีส้มเป็นรถนำขบวนครับ แต่รถ dj snake จริงๆเป็นเป็น McLaren Speedtail ทะเบียนนิวยอร์กราคา เจ็ดสิบ ล้านบาท ozuna ก็ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส ทะเบียนฟลอริดา ยี่สิบหก ล้านบาท เมแกนเป็นโรลส์รอยทะเบียนเท็กซัส สามสิบห้า ล้านบาท ของลิซ่าก็เป็นโรลส์รอยทะเบียนแคลิฟอร์เนียสีเหลืองสวยมาก ของลิซ่า สามสิบห้า ล้านบาทถ้าคิดเครื่องคิดเลขตามนะครับก็ปาไป สองร้อย ล้านบาทเบาๆ dj snake เขารวยอยู่แล้วเขาจ่ายไหวเพื่อลิซ่า เอฟ ซี โน หนึ่ง <laughs> ส่วนรุ่นรถบางคันนะครับผมอาจจะไม่เป๊ะต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ารถที่มาเข้าฉากในครั้งนี้นะครับเป็น custom เลยผมอาจจะพลาดในข้อมูลตรงนี้อีกอย่างบ้านผมมีแต่ บี เอ็ม X คันละ สามพัน บาท ถ้าพลาดตรงนี้ก็อย่าว่ากันเดซู <laughs> ใครรู้พิมพ์บอกกันได้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับสีทะเบียนนะครับสีเหลืองในทะเบียนของลิซ่านะครับเป็นสีเหลืองของรัฐแคลิฟอร์เนีย อันนี้คือสีจริง สีทะเบียนจริง รถคลาสสิก รถหรูในแคลิฟอร์เนียจะได้ป้ายเหลือง ไม่ใช่ว่าเออทำกันเองทาสีกันเองบแมนเดอร์เพราะเขาคิดกันมาแล้วว่าแม่มโนบาลชอบสีเหลือง งานป้ายงานทะเบียนต้องเหลืองตามแม่มโนบาลในกลุ่มรถ ห้า คันคือสีส้ม หนึ่ง คัน ซึ่งเป็นรถนำขบวน สีส้มหมายถึงความสดใส เป็นสีที่กระตุ้นพลังงานและความสดชื่น ที่มีมุมมองบวก ส่วนรถของคนที่ collab เป็นสีดำมาแสดงให้เห็นถึงความลึกลับความคลาสสิก แต่ยอดนิยมไม่มีวันเสื่อมคลาย เขาคิดกันมาแล้ว ส่วนเรื่องเพลงนะครับผมไม่ค่อยห่วง แค่เห็นชื่อคนร้องเพลงมันก็ปังแบบไม่ต้องฟัง เหมือนตอนให้ pre อัลบั้มลิซ่าก่อนที่เพลงจะมานั่นแหละครับผมไม่รู้ว่าเพลงร้องยังไงเลยแต่ว่า pre กันแล้ว แปดแสน เก้าแสน อัลบั้มเพราะว่าชื่อของคนการันตีคุณภาพได้อยู่แล้วนั่นเอง เพลง Sexy Girl ใน teaser ถูกปล่อยใน YouTube ช่อง dj snake นั่นแสดงว่า เอ็ม วี จะถูกปล่อยในช่องของ dj snake ไม่ได้ลงในช่องของ Blackpink และ dj snake เองนะครับจะเป็นโปรดิวเซอร์เต็มขั้นสำหรับเพลงนี้ และถือลิขสิทธิ์โดย Universal Music Group ซึ่งเป็นบริษัทแม่ Interscope ในการทำตลาด ในเพลงนี้มี สี่ คน แต่ถ้าที่ดูโปรไฟล์ในการติดตาม dj snake นะครับ น่าจะร้อง สาม คน dj snake ไม่ได้ร้องด้วย ส่วนสองสาว Lisa และก็เมแกนจะกระซิบว่า
D J Snake.
เพื่อฝังลายน้ำ signature ของ dj snake ลงไป โอซูน่าแรปแน่นอน แรปมันมากคนนี้คุณผู้ชม เมแกนกับลิซ่าสลับกันร้องผสมแรปอุ้ยดี ไม่ต้องฟังซื้อเลย ทุกอย่างมันถูก ทุกอย่างมันถูกแบ่งหน้าที่ค่อนข้างชัดเจนแล้ว และที่สำคัญนะครับ มี เอ็ม วี แน่นอนตามที่ dj snake พูด เพราะว่าการไปของลิซ่าที่ปารีสในครั้งนี้ มีเรื่องเพลงแล้วก็ เอ็ม วี รวมถึงงานอื่นๆ ตามที่ผมเคยรายงานไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้
Tú me tienes loco, loco contigo.